สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Crypto News นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ครับ เรามีเรื่องที่เอ่อต้องบอกว่าน่าจับตามองมาก ๆ เลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ เรื่องอะไรเหรอคะวันนี้
คือมีรายงานจาก Fortune นะครับ เกี่ยวกับบริษัทคริปโตใหญ่ ๆ อย่าง Ripple Gemini แล้วก็ Tether
อ๋อ ที่บริจาคเงินบูรณะห้องในทำเนียบขาวใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ห้อง State Dining Room ซึ่งเป็นห้องจัดเลี้ยงสำคัญเลยนะ
อือหือ
ประเด็นคือมันเป็นแค่การบริจาคธรรมดาธรรมดาหรือเปล่า หรือว่ามันมีอะไรลึกกว่านั้น แบบว่าเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างไหม เกี่ยวกับการยอมรับคริปโตในเอ่อศูนย์กลางอำนาจสหรัฐ
ก็น่าคิดนะคะ เพราะว่าในรายชื่อผู้บริจาคเนี่ย มีตั้งกว่า สามสิบเจ็ด รายชื่อแน่แล้วก็ไม่ใช่แค่ Ripple Gemini ของพี่น้อง Winklevoss หรือ Tether อเมริกานะคะ
ครับ มีใครอีกบ้างครับ
โอ้โห มีบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เราคุ้นๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ ทั้งสายเทคอย่าง Meta Apple Google Amazon Microsoft แล้วก็ยังมีพวก Palantir Lockheed Martin หรือกลุ่มทุนใหญ่อย่างครอบครัว Adelson Glazer ด้วย
โอ้โห รายชื่อนี่คือระดับท็อปทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย การที่บริษัทคริปโตเข้าไปอยู่ร่วมกับชื่อเหล่านี้ได้นี่ก็น่าสนใจแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วยิ่งเป็นการบริจาคกับ State Dining Room ด้วยเนี่ย มันยิ่งมีความหมายนะคะ
ครับ มันสำคัญยังไงครับห้องนี้ นอกจากเป็นห้องจัดเลี้ยง
คือต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่ห้องทานข้าวธรรมดาธรรมดาค่ะ แต่มันเป็นพื้นที่เชิงสัญลักษณ์ที่เอ่อสำคัญมากๆของทำเนียบขาวเลย เขาใช้ห้องนี้ต้อนรับผู้นำระดับโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำจีน รัสเซีย ซาอุ เยอรมนี แล้วก็ยังเป็นเวทีเจรจาเรื่องสำคัญสำคัญมาตลอดด้วย การที่เราเข้าไปมีส่วนร่วมในพื้นที่ตรงนี้ได้เนี่ย มันมันพิเศษกว่าการบริจาคเงินทั่วไปค่ะ
อ๋อ เข้าใจละ คือมันมีนัยยะเชิงสัญลักษณ์สูงมาก ทีนี้เอ่อพอเราเข้าใจความสำคัญตรงนี้แล้ว การที่ชื่อจากโลก เว็บ ทรี อย่าง Ripple หรือ Tether เนี่ย เข้ามามีส่วนร่วมในจุดนี้ มันบอกอะไรเราในเชิงกลยุทธ์บ้างครับ
อืม อาจจะมองได้หลายมุมนะคะ มุมหนึ่งก็คือมันอาจจะเป็นการใช้สิ่งที่เรียกว่า soft power หรือเปล่า
Soft Power อิทธิพลนุ่มนวล
ใช่ค่ะ คือไม่ใช่แค่การบริจาคทำบุญเอาหน้า แต่เป็นการเอ่อสร้างอิทธิพล สร้างภาพลักษณ์ที่ดี หรือบางทีอาจจะเป็นการแบบว่าซื้อสิทธิ์ในการเข้าถึง สร้างความสัมพันธ์กับคนใหญ่คนโต ผู้กำหนดนโยบายในวอชิงตันดีซีอะไรแบบนั้นนะคะ
อืม เหมือนการปูทาง พยายามจะยกระดับตัวเองให้เข้าไปอยู่ในวงในมากขึ้น ให้ดูน่าเชื่อถือได้รับการยอมรับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ จากที่อาจจะเคยถูกมองเป็นวงการสีเทาๆ มีความเสี่ยง ก็พยายามจะบอกว่า เอ้ย เราก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบนะ เราถูกกฎหมายโปร่งใส ซึ่งมันก็อาจจะ